เวลาผมสัมภาษณ์อะไรไปผมจะไม่ได้คอยโดนดราม่าใส่กางเกงในมาไหมลูก
เชื่อไหมถ้าอันนี้ออกจากปากบางคน
โดนนะ
ไอ้โดนทัวร์ลงนะมึง
เราอย่าคิดว่าเอ้ยคนอย่างผมแบบไม่เคยเจ็บไอ้คนอย่างกูเนี่ยเจ็บบ่อยเหลือเกิน
พี่เจ็บมาเยอะ
พี่เจ็บมาเยอะ
แท็คภรัณยูชอบลองของ
ชอบลองพี่อย่างหลวงพี่เลี้ยงถามหน่อยเข็มวิ่งหลวงพี่ลองมาใส่ผมดิมันจะวิ่งไปไหนวะพอยัดใส่อยู่ดีปุ๊บปุ๊บไอ้วิ่งมานี่กูเห็นเลยเป็นเข็ม ผมยังคิดไอ้กูผ่านเชี่ยมันต้องเยอะแยะนะทำไมกูต้องมากลัวเด็ก 2-3 ขวบด้วยวะเคย
เฮ้ยนี่ผู้ชายในผับไอ้นักเลงกูยังไม่เคยกลัวเลย
ขนาดพี่เขยกูยังไม่เคยกลัว ทุกวันนี้ทำตัวดีไม่วอกแวกไม่เลยเพราะอะไรรู้ป่ะกลัวอย่างเดียวไอ้เดี๋ยวแม่มันพาลูกหนี ผมเคยพูดว่าเราสามารถตายแทนลูกได้ไอ้กูจะตายแทนลูกได้ไงชีวิตกูก็มีค่าแต่พอมีลูกเอาชีวิตกูไปเลยแล้วแลกกับเขา
คราวนี้กลับมาพี่แท็กเริ่มต้นวงการบันเทิงเล่นหนังชีวิตมันดีสุดๆพีคสุดๆตรงไหนฮะพี่แท็ก
ครับ ดีสุดๆช่วงไหนช่วงประมาณสัก 4-5-6 ปีที่แล้วพี่ที่ผมต้องถ่ายละคร 7-8 เรื่องต่อปีพี่ครับผมช่วงนั้นเป็นช่วงที่โอ้ถามว่าสนุกไหมสนุกพี่แต่มันก็เหนื่อยพี่
เฮ้ยแต่6 ปีที่แล้วมันแท็กมันแจ้งนั้นเราก็อาวุโสแล้วนะเราก็แบบเขาเรียกว่า
ก็30 กว่าก็30แล้วพี่ครับพี่
30 กว่าแล้วไอตอนรุ่นที่แบบพีคเลยแจ้งเกิดเป็นแท็คภรัณยูแบบเต็มตัวเลยน้อง
โอ้โห ผม จำไม่ได้พี่ใช่เพราะว่าผมไม่
จำไม่ได้ใช่ไหม
ค่อยรู้ว่า
เองไม่ชอบคิดตัวเองดัง
เอางี้ผมว่าผมเป็นเหมือนเส้นกราฟตรงๆพี่ที่จะมีคนรุ่นใหม่ขึ้นคนรุ่นเก่าลงขึ้นใหม่แล้วแต่เราก็ยังไปของเราได้พี่เราจะเห็นพวกดาราศิลปินขึ้นลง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 ตลอดแต่ผมก็จะไปของผมได้ไงพี่ผมไม่เคยคิดว่าผมดังหรือสุดขนาดผมก็ไปของผมได้พี่
ในวงการเราเคยเจอกันคือที่พี่ทำงานกับแท็กก็คือรายการรู้ใหม่ใครโสดแท็กจะมาเป็นกูรู
ครับ ครับ
หลายๆเทปแท็กก็จะเข้าใจผู้หญิง
ครับ
แล้วเป็นคนที่ปกป้องเหมือนเป็นพี่ชายที่แบบไอ้ผู้ชายไม่ดีมากูจะไม่ปล่อยไปคุณทำไมเข้าใจหัวอกผู้หญิงดีขนาดนี้
ครับ ครับครับ ก็เราก็ผ่านมาก็ไม่ใช่น้อยอะพี่ครับผมเรารู้ว่าเขาไปโดนอะไรมาเพราะบางครั้งเราก็ไปทำเขาเหมือนกันไงพี่บางครั้งเขาก็ทำเราเหมือนกันไงพี่เราอย่าคิดว่าเอ้ยคนอย่างผมแบบไม่เคยเจ็บไอ้คนอย่างกูเนี่ยเจ็บบ่อยเหลือเกิน
เจ็บมาเยอะ
โอ้โหพี่
พี่เจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะ
ผมถามไอ้คดีล่าสุดไอ้นี่ล่าสุดไอ้นี่ที่เป็นแบบเรื่องเป็นราวกระแส
โอ้โห ครับครับ
เรื่องล่าสุดเนี่ยที่แบบว่ามีเมียอยู่แล้ว
ครับ
สมมตินะมีคบแฟนอยู่แล้วไม่ได้มีเมียเขาคบแฟนอยู่แล้วแล้วก็ไปแอบจุ๊บเพื่อนสนิทตอนกลางคืน
ครับ
ผมว่าคุณได้ยินข่าวนี้แล้ว
ผมได้ยินข่าวนี้
เป็นคุณเคยเมาแล้วคืนแบบนี้ไหมไม่เคย
ไม่ ผมไม่เคยผมเมาผมเป็นคนสไตล์เมาแล้วอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองครับผมถ้าจะมีกระจุบก็คือต้องจุบกับแฟนครับพี่
มา หรือถ้าจะจุ๊บก็เราจะไม่ไปจุ๊บมือที่สาม
ถ้าสมมติว่าคุณจะจุ๊บคุณห้ามมีแฟนคุณห้ามมีแฟน
ถ้ามึงจะจุ๊บผู้หญิงมึงต้องโสดมึงต้องโสด
มึงต้องโสด อ่ะถ้าสมมติว่าถ้าสมมติกลับกันผู้ชายคนนั้นโสดและผู้หญิงคนนั้นโสดไม่มีอะไรไอ้จุ๊บเป็นเรื่องปกติ
ปกติ
แต่ถ้าสมมติคุณมีพันธะเมื่อไหร่คุณมีแฟนแล้วคุณไปจุ๊บแปลว่าคุณผิดแล้วนะถือว่าไม่เฟี้ยว
แล้วถ้าเป็นเราสมมติเราพลาดไปแล้วเราไปจุ๊บเหตุผลอะไรไม่รู้เราจะออกมาพูดไหม
ผมจะเป็นคนรับผิดก่อนเลยมึงไม่ต้องให้ผู้ยุงผู้หญิงผู้ชายพี่รับผิดก่อนเลยใช่ครับวันนั้นผมเมาผมจุ๊บไปครับ
วันนั้นผม ผมจัดไป
ผมจัดไปครับพี่ผมผิดเองครับไม่มีใครผู้หญิงเขาไม่รู้เรื่องอะไรผมผิดเองเป็นประตูครับ
จบ
จบรอๆเลยไอ้เหี้ยก็กูเหี้ยจริงๆ
เอาจบจริงๆนะ
ใครจะมาล่าเรื่องไม่ต้องกูจบแล้วไม่มีอะไรแล้วครับพี่
อันนี้คือความคิดเห็นส่วนเรานะ
อันนี้ส่งผม
อันนี้ทรงของแท็กนะ
ถ้าเป็นผมนะ
ไม่เกี่ยวกับใครนะผม
เวลาเลิกกับแฟนเอางี้เอาตัวชีวิตผมเลยเวลาเลิกกับแฟนหรืออะไรพี่สังเกตป่ะทุกคนจะใส่ผมปุ้มปุ้มปุ้มผมจะเงียบเต็มที่มาเลยกูยอมละเพราะกูเป็นผู้ชายกูโดนมาหมดแล้ว
เวลาน้องคือเองจะไม่ไปต่อล้อต่อเถียงส่วนใหญ่เขาเวลาผู้ชายผู้หญิงเลิกกันแล้วยิ่งเป็นดาราทั้งคู่นะยิ่งดาราทั้งคู่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่ผู้หญิงแต่ว่าลงเนี่ยไอ้แท็กมึงไอ้เจ้าชู้ไอ้มึงมือที่สามมึงนอกใจไอ้เลวอะไรเงี้ยขอโทษนะที่พูดอย่างนี้
ได้
ซึ่งประจำ
ประจำ
ไม่ได้ออกมาโต้เถียง
ไม่ได้ออกก็ครับ ครับคำเดียวจบเลยครับ
ไม่ว่าจะผิดจะถูก
ช่างไม่สนใจพี่
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นผู้ชายมันแค่นี้
มันแค่นี้ก็จบแล้วพี่
มันแค่นี้ก็จบแล้ว
ใช่ไม่ต้องไปนู่นนี่นั่นหรอกแป๊บเดียวจบครับพี่เพราะผมเป็นคนที่แบบง่ายๆตรงๆชัดเจนจบเคลียร์ถ้าไม่จบเคลียร์มานี่มาคุยกันตรงๆนี่
ก้าวคำมาเรื่องแท็กเรื่องชีวิตเราต่อ
ครับ
แท็กที่เรามาทุกวันนี้คิดว่าบังเอิญไหมเนี่ยแท็กดาราแม่งมีขึ้นมีลงแม่งไอ้ล้มหายตายจาก
ครับพี่
แท็กยังอยู่คิดว่าเพราะอะไร
เราถ้าคิดถึงตัวเราก่อนนะตอนนี้นะพี่หนึ่งตอนแรกเราต้องมีความรับผิดชอบพี่เวลางานเราต้องมีความรับผิดชอบความเสมอต้นเสมอปลายผมจะคิดเสมอว่าผมเนี่ยเป็นเหมือนฟองน้ำพี่ซึ่งใครเก่งอย่างพี่ยุ่นเก่งเนี่ยผมจะดูดซึมซับวิชาจะดูดซึมซับวิชาให้หมดแล้วมาพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองไปเรื่อยเพราะเดี๋ยวนี้โอ้โหเด็กสมัยนี้ไปนู่นไปนี่แต่ว่าอย่าลืมความเป็นตัวตนของเราเราก็ต้องมีความเป็นตัวตนครับในการนำเสนออันเนี้ยผมอาจจะโชคดีที่โอเคเราตัวตนชัดเจนไม่ได้ไปเบนไปทางนู้นเบนไปตรงนี้เขาเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวขวาเราอยู่ตัวตนตรงนี้ครับพี่
แต่ครูพักรักจำเสมอ
ครูพักรักจำเสมอผมไม่จับนิดจำหน่อยจำนิดจำหน่อยใครเก่งๆมาจำเอามาปรับพัฒนาครับพี่
ครูบาอาจารย์เรียกว่าพี่ๆที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรพี่ที่เป็นตัวอย่างแท็ค ภรัณยูผมเชื่อว่าคุณต้องมีพี่ในวงการบันเทิงที่เป็นคนตัวอย่างมีใครบ้าง
ผมมอง
อย่าบอกว่าป๋องกพล
ไม่
ห้ามบอกป๋องกพล
โห ไอ้นั่นอย่ามาพูดผมพี่
เพิ่งไปถ่ายมาล่าสุดโอ้โหปั้นแท็กไอ้แท็ค ภรัณยูอะโอ้โหแม่งไอ้ไปแถวเลยพี่นี่เป็นคนโอ้โห
ไอ้เหี้ยขี้ฟันปลาวานั่น ปั้นนู่นปั้นนี่ไอ้เขาอะปั้นมึงป๋อง
พี่ป๋อง
ไอ้อยากจะมานั่งคุยเหลือเกินไอ้เหี้ยปั้นเหลือเกิน
แม่เขาไม่ได้เกลียดกันนะเขาไม่ได้เกลียดกันนะ
แหม ไอ้บ้านคนเชียงใหม่บ่อสร้างไอ้ปั้นอยู่นั่นคือต้องมีพี่ผมเนี่ยต้องเรียกว่าอาจารย์ดีกว่ามีพิธีกรคนหนึ่งที่ผมชอบและดูตั้งแต่เล็กอาต่อยไตรภพ
อาต่อยไตรภพลิมปพัฒน์
ผมจำได้ว่าผมดูอาต่อยเนี่ยตั้งแต่ฝันที่เป็นจริงโอ้โหณวันนั้นผมดูอาต่อยเป็นแบบอย่างพี่เขาจะมีการพูดจังหวะจับโคนดีแล้ววันหนึ่งผมได้ไปถ่ายรายการทวายไลท์โชว์ซึ่งเมื่อก่อนพี่ใครได้ไปทวายไลท์โชว์ถือว่ามึงสุดแล้วนะ
แพงสุดเกียรติยศ
ได้รูปกลับบ้านนี่คือที่สุดแล้วนะ
ยืนถ่ายกันแล้วก็มีรูปใหญ่ๆ
ใช่
ใช่ป่ะ
ทวายไลท์โชว์นี่คือที่สุด
แท็ค ภรัณยูได้ไป talk กับ อาต่อย
ใช่ ไอ้คือจำฝังใจเลยมันคือที่สุดผมว่า moment นั้นที่สูงผมแล้วคือเหมือนแบบจุดสูงสุดในวงการแล้วได้ไปนั่งคุยเอ้ยเขามีการคิดกันดีผมครูเขารักจำมาอาต่อยเสร็จปุ๊บอาจจะมีอาปัญญาบ้างครับอาวิทยวัฒน์ด้วยสมัยก่อนใช่พี่
พิธีกรแถวหน้าเลย
ใช่ครูรักพักจำหมดพี่
ครูของแท็กส่วนใหญ่จะเป็นแนวพิธีกร
ใช่ไหมพิธีกรครับเพราะว่าผมบางครั้งผมเป็นคนชอบพูดชอบอะไรด้วยแหละอยากจะรู้อยากจะถามอะไร
ในตลอดตอนอยู่วงการบันเทิงมาที่มีข่าวดราม่าก็เจอมาเยอะเจ็บมาเยอะ
ใช่พี่ทั้งเรื่องผู้หญิงเรื่องครอบครัวเรื่องแม่เรื่องนู่นเรื่องโอ้ผมเจอมาหมดแล้วพี่จนไม่รู้จะเจออะไรแล้วอะ
เรื่องผู้หญิง
เรื่องผู้หญิง
โดนประจำอยู่แล้ว
เรื่องประจำอยู่แล้วพี่เรื่องครอบครัวเรื่องแม่นู่นแม่นี่เรื่องหุ้นส่วนเรื่องอะไรผมว่าผมเจอหมดแล้วนะ ขนาดเรื่องครอบครัวก็ยังเจอมาหมดแล้วผมก็
เรื่องครอบครัวเจออะไรวะก็เห็นทุกอย่างทุกวันนี้ก็ happy
ก่อนที่จะ happy มันก็ต้องมีช่วงแบบจะพังอยู่เหมือนกันพี่ซึ่งช่วงที่เรายังปรับตัวไม่ได้ผมจะบอก
ขออนุญาตเล่าได้ไหม
ได้ผมจะเล่าให้พี่ฟังว่าตอนที่จะมีเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่ถามว่ามีความสุขมีความสุขแต่กูต้องรับมือมันยังไงอะพี่มันไม่เหมือนการถ่ายละครถ่ายพิธีกรนะซึ่งพอเสร็จแล้วก็ take เสร็จแล้วก็ทำใหม่
แล้วก็จบ
แต่เหี้ยนี่มีลูกนี่คือชีวิตทั้งคนเลยนะกูต้องทำยังไงอะกูต้องเลี้ยงไงคนที่อยู่กรุงเทพคนเดียวมาตลอดเกือบ20 ปีเนี่ยพี่มันจะมีคำว่ากูชอบอยู่คนเดียว วันหนึ่งมีครอบครัวใหญ่เมมลบเลยนะ ไม่รู้จะทำยังไงพี่แบงค์
ไปไม่เป็น
ไปไม่เป็น
แท็กเนี่ยเขาอยู่ตัวคนเดียวมาตลอดนะกรุงเทพนะครับใช้ชีวิตโสดตัวคนเดียวมาตลอดใส่ใจคนเดียววันหนึ่งเขาแต่งงานกับน้องเบลน้องสาวของพี่เป๊กสัญชัยด้วยโอ้โหแล้วทุกวันนี้มีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
คุณปรับตัวตอนแรกๆ
ไม่ได้เลยจะพังหลายรอบแล้วไม่รู้จะปรับตัวไงไม่รู้จะเข้ากับครอบครัวใหญ่ยังไงพี่เพราะเมื่อก่อนเราเป็นศูนย์กลางไงพี่เราทำอะไรก็ได้ไงตัวคนเดียวแต่ตอนนี้เราไม่ใช่ศูนย์กลางเราโอ้โหมีลูกมีนู่นมีกูต้องทำยังไงมีช่วงหนึ่งที่เป็นข่าวดังๆก็คือแบบเหมือนจะแบบอ่ะเป็นสถานะพ่อแม่อะไรสักอย่างเนี้ยแต่ก็อาจจะคุยกันแล้วก็คอยประคับประคองกันมาจนโอเคตอนนี้ดีแล้วครับพี่
พี่ว่าทุกอย่างมันมีจุดที่มันทำให้เรา
ใช่พี่
เข้าใจกันมันต้อง
มันต้องมีแต่ว่าก่อนที่จะเข้าใจมันก็ต้องมีพังมาก่อนพี่
ผมมีเรื่องหนึ่งอยากถามคุณมากคือเนื่องจากผมเนี่ยก็สนิทกับพี่เป๊กสัญชัยผมทำงานกับพี่เป๊กเนาะผมถามก่อนคุณเนี่ยไปได้น้องสาวเขามาเป็นภรรยาล้วงคองูเห่าคุณเป๊กนี่ในวงการคุณก็รู้อยู่เขาว่า
เขาก็สุดเหมือนกัน
เขาว่าสุดทางเหมือนกันคุณเนี่ยไปล้วงคอน้องสาว
คือเวลาผมจีบใครเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นลูกหลานใครไอตัวนี้ก็สุดเหมือนกันไม่สนหรอกลูกเจ้าลูกนายลูกนู่นลูกนี่
ไม่สนนะไม่สนนะถ้าผมรักถ้าผมรู้สึก
ผมจะเอาอะผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไร
ตอนแรกไม่รู้ว่าน้องเบลเป็นน้องสาวแท้ๆพี่เป๊ก
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้เพิ่งมารู้ตอนหลังครับพี่
แล้วเอาตรงผมถามตรงนะนี่ต่อหน้ากล้องเลยนะผมรู้จักพี่เป๊กเขาเรียกคุณไปคุยไหม
ไม่เรียก
ไม่เรียก
ไม่เรียกไม่เคยเรียก
ไม่เคยเรียก
ใช่ครับไม่เคยเรียก
เฮ้ยผิดคาดว่ะ
แต่เวลามีปัญหาเขาจะโทรมาเอ้ยมึงมีอะไรมึงค่อยๆคุยกันนะมึงอย่าไปโซเชียลมึงคุยกันหลังบ้านให้เสร็จมึงจะเอาไงมึงก็บอกพี่ป๊อกเขาจะสอน ใช่พี่
เฮ้ยพี่เอาตรงนะผิดคาดมากเลยพี่ต้องเข้าใจว่าก่อนจะคบกันก่อนจะแต่งงานกันจะต้องมีแบบเฮ้ยเข้ามาปั๊บเอาปืนตั้งละครเอาปืนตั้งเอาแก้วเหล้าวางไงวะแท็ก
ไม่มีไม่มีพี่
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีเลยคุยกันไม่มีเลยพี่ทุกวันนี้วันเกิดก็ไปเจอเขาไปเจอแล้วเขาก็เมาเขาหอมแก้มกันนั่นแหละ
นี่คือเรื่องที่เป็นมุมที่แบบเราไม่เคยรู้มาก่อนนะ
ใช่ครับพี่
ไม่ได้มีแบบ
ไม่ได้มีเรื่องไม่เรื่องมีราวอะไรเลย
กลับมาทุกวันนี้ชีวิตจากคลาสโนวาจากโสดโซ่หลุดมาตลอดทุกวันนี้พอมีลูกแล้วเป็นไงบ้าง
ครับพี่
ลูกมันฮิวนี่สอนพี่ 43 แล้วพี่ไม่มีลูกเลยพอมีลูกนี่พ่อนี่เป็นประสบการณ์ที่แบบ
พี่อย่างแรกเลยนะพี่มีลูกอะพี่ต้องเตรียมตังค์ก่อน
ต้องมี
เวลาพี่อ่ะสมมติว่าพี่มีเงิน10 ล้านพี่ยังไม่มีลูกพี่ใช้10 ล้านแต่พอพี่มีลูกไอ้เงินนั้นไม่ใช่ของพี่นะของลูก
เอาจริงเหรอเนี่ย
จริงๆพี่เพราะว่าอะไรรู้ว่ามีท้องมีค่าอัลตราซาวด์ค่าตรวจครรภ์เกิดมามันก็ต้องเสีย 2-3 แสนแล้วค่าเลี้ยงดูค่านุ่งค่านุ่งค่านี่พี่ 4-5 ขวบนี่หมดไปเป็นล้านแล้วนะ <laughs>
นี่ตัวนิดเดียวเนี่ยหมดไปเป็นล้านแล้ว
เป็นล้านแล้วนะเกินละเกินกี่ไม่รู้กี่ล้านแล้วนะ
โอ้โหแล้วนี่ยังนี่แค่สียังไม่ถึงครึ่งชีวิตเขาเลยนะ
ใช่พี่
โอ้โหตายแล้วคนเดียวนะเนี่ย
คนเดียวนะพี่แล้วคิดดูคนอื่นคูณ2ไปเด็แต่ผมดีอย่างเรียนที่ใกล้บ้านพี่นี่บ้านเรียนใกล้ๆ
เลี้ยงลูกแท็กภรัณยูเลี้ยงลูกตามใจหรือว่าไงอะตีลูกว่า
อะไรที่เราไม่เคยมีเราจะให้ลูกเมื่อก่อนเราไม่เคยมีของเล่นไงพี่รถไม่เคยมีพ่อไม่เคยซื้อให้
แท็กภรัณยูตอนเด็กไม่เคยได้วิดีโอเกมอยากได้ของเล่น
โอ้ยอย่าไปหวังถ้ารองเท้าไม่ขาดจริงอ่ะไม่ซื้อให้
โอ้ย
รถเนี่ยผมบอกเลยทุกวันนี้มีรถเมื่อก่อนต้องไปยืมเพื่อนนะไปนอนบ้านเพื่อนนะบางครั้งพ่อไปฝากโตได้เพราะฝากบ้านเพื่อนพ่อพอมีลูกลูกอยากได้รถซื้อให้ข้อเสียก็ได้อยากได้อะไรได้จัดการให้เพราะไม่อยากให้ลูกเป็นเหมือนเรา
โอ้เขาเรียกว่าอะไรที่เราขาด
อะไรขาด
เราเติมให้เขา
ให้เติมให้หมดเลยอยากได้อะไรบอกอยากได้อะไรบอกจัดการให้หมด support ลูกทุกอย่าง
เราเคยโดนตีพี่คิดว่าผิดน่าจะกลับด้านกันเลย
ไม่ตี
ไม่
แต่เดี๋ยวนี้จะสอนคือแค่ขึ้นเสียงเขาก็รู้แล้วคือบางครั้งก็ไปนั่งตรงมุมเวลาเราตีลูกไม่ใช่ลูกเจ็บนะไอ้เราก็เจ็บนะพี่ตีลูกเห็นน้ำตาลูกไม่ได้เห็นน้ำตาแล้วจะร้องไห้คนอย่างนี้
นี่เห็นแววตาเลยนะ
ไม่ได้เห็นมันร้องไห้แล้วไม่ได้พี่ผมยังคิดไอ้กูผ่านเหี้ยมันต้องเยอะแยะทำไมกูต้องมากลัวเด็ก 2-3 ขวบด้วยวะ
เฮ้ยนี่ผู้ชายในผับไอ้นักเลงกูยังไม่เคยกลัวเลย
ขนาดพี่เขยกูยังไม่เคย
นี่ขนาดพี่เขยเขาโอ้โห
มึงเป็นใครวะไอ้เหี้ย 2-3 ขวบกูต้องกลัวมึงเนี่ยจริงๆ
สุดท้าย
ตายเพราะลูก
มากลัวสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆโอ้ตายแล้วแท็กภรัณยูแท็กภรัณยูชนะทุกคนในชีวิต
มาเหอะพี่
แพ้คนเดียว
แพ้คนเดียว
ลูก
ลูกทุกวันนี้ทำตัวดีไม่วอกแวกไม่เลยเพราะอะไรรู้ป่ะกลัวอย่างเดียวไอ้เดี๋ยวแม่มันพาลูกหนี
กลัวเมียพาลูกหนีคุณ
นี่จะนั่งสงบนิ่ง
นี่คือนี่เลยนะนี่คือหัวใจของความเป็นพ่อเลย
ไม่ได้คราวนี้ถ้าวันในวันหนึ่งเขาไปผมเมมใหม่แกเป๋แกไม่รู้จะไปไหนแล้วตอนนี้
ขอให้ทุกอย่างอยู่กัน 3คน
ไม่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่เขามันขึ้นอยู่กับเราพี่ถ้าเราอยู่กับตัวเองไม่วอกแวก
มีสติ
มีสติตลอดเวลาไอ้เรื่องพวกนี้ไม่มีถ้าคุณจะเหลวไหลผมบอกเลยนะผมบอกครอบครัวทุกคนเลยที่อยู่ตัวเนี้ยมึงไปซื้อกินเสร็จแล้วกลับบ้านจบ
ถ้ามึงตรงๆถ้ามึงอยากจะมึงมีครอบครัวแล้วนะถ้ามึงมีลูกมีเมียแล้วถ้ามึง จริงๆอะ
ไปซื้อกิน
ไปซื้อกิน
แล้วกลับบ้านอย่าไปผูกมัดภาระอย่าไปหาเรื่องใส่ตัวเหนื่อย เหนื่อยอะไรเหนื่อยที่ต้องคอยระแวดระวังเดี๋ยวคนนู้นคนนี้จะมาไหมเหนื่อยคนเหนื่อย
นี่คือสิ่งที่แท็กคิดในณวัยนี้
วัยนี้ที่
เมื่อก่อนไม่เคยคิดอย่างนี้นะเอาตรงพี่
มาเถอะ
ใช่เปล่ากูไม่มีทางซื้อไม่ระดับกูไม่ซื้อไม่มี
กูไม่เคยกลัวอยู่แล้วถ้าจะซื้อก็ซื้อได้ซื้อเล่นๆอ่ะซื้อเสร็จแล้วก็ได้หมดอ่ะใครก็ได้ครับพี่
ย้อนกลับไปเรื่องลูกแล้ว
พอลูกนี่นิ่งเลย
อีกแบบเลยนะเมื่อกี้เห็นแววตาแทค ภรัณยูป่ะ
พอเรื่องนู่นแล้วพอเรื่องลูกสติ
นี่กลับมาเลยนะคือพ่อพระเลยนะ
เป็นพ่อพระเลย
ผมเชื่อว่าคือเขามีเขาเรียกอะไรเขาเรียกมีหมวกในชีวิตหลายใบ
ใช่ครับพี่
ที่เราเห็นภาพลักษณ์ของแท็กในแบบปี๊ดป๊าดดู bad boy อันนี้คือ entertainer
ครับ entertainer สนุกสนาน
อีกหมวกหนึ่งเขากลับบ้านเขาก็จะมีอีกแบบหนึ่งผมเชื่อในทุกคนจะมีโหมดของตัวเอง
ครับพี่
เนาะคราวนี้กลับมาอีกเรื่องหนึ่งที่แบบพี่ไปเห็นภาพในโซเชียล
ครับพี่
แท็กกับพระไอ้ มึงสักเต็มตัวแท็กแล้วมึงเป็น bad boy มึงขี่มอไซค์ซิ่งทุกอย่างมึงไปนั่งแล้วก็มีพระรดน้ำมนต์เฮ้ยอะไรวะ
คืออย่างนี้พี่เราเกิดมาเนี่ยกับคุณยายคอยเข้าวงเข้าวัดตลอดเวลา คือแน่นอนว่าใจแหละพระเนี่ยคือแบบอ่ะโอเคสุดแล้วแต่เราก็ต้องดูพระดีไม่ดีมันเราตัดสินเองได้ที่ผมไปบูชาหรือไปสนิทคือพระที่แบบเขาสายพัฒนาจริงพี่อย่างหลวงพี่เลี้ยงที่อยุธยา
พระอาจารย์เลี้ยงที่วัดจอมเกต
ใช่คือเวลาผมอยู่กับพระเนี่ยผมชอบคุยกันสนุกสนานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลวงพี่เลี้ยงหรือว่าพระวัดประแดดประมาณ40กว่า50มันสามารถคุยแล้ว
connection กันง่าย
กันได้
ไม่ได้พูดภาษาแบบ
ไม่ใช่
ภาษาพระจ๋า
ผมว่าพระเนี่ยสมัยนี้ผมบอกเลยนะควรเข้าใจวัยรุ่นควร entertain คนวัยรุ่นถึงจะได้เข้ามา
ควรจะใช้เขาเรียกธรรมะในการสื่อสารที่ง่ายขึ้น
ใช่เข่งเกินไปก็ไม่ดีพี่หย่อนเกินไปก็ไม่ดีพี่เพราะว่าผมเคยไปนั่งคุยเขาคือเขาเนี่ยพัฒนาวัดจริงๆพี่เขาจะสร้างอะไรต่างๆนานาถึงผมว่าทุกวัดอ่ะมันจะมีกุศโลบายของแต่ละวัดเพื่ออะไรเพื่อนำเงินนั้นน่ะมาบูรณะวัดพัฒนานู่นพัฒนานี่อันนี้ผมชอบคุณจะมาเถอะจะออกพระจะออกยันจะออกตะกรุดถ้าทำแล้วมันพัฒนาวัดทำให้แบบดีชีวิตคนแถวนั้นดีเอาเต็มที่ผมเต็มที่
บางคนก็บอกว่าออกวัตถุมงคลเนี่ยแม่งไงเรียกเขาเรียกเอาวัดเอาพระมาหากิน
ใช่แต่คุณอย่าลืมว่าถ้ามองจริงๆเนี่ยแน่นอนว่าบางครั้งมันก็ต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่านุ่นผมถามหน่อยเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยจะมีญาติโยมมาเหรอถวายเป็นล้านให้ไม่มีนะพี่
ไม่มีความเป็นจริงมาพูดกัน
เราเถอะจริงมันก็ต้องออกกุศโลบายและกุศโลบายบางครั้งเนี่ยมันพัฒนาวัดได้ใช่พี่มันเหมือนเมื่อก่อนที่ปักกุฏิเดินไปนู่นมานี่กินข้าวฉันเดี๋ยวนี้มันไม่มีค่าไฟค่ามือถือค่า
อินเทอร์เน็ต
วัดบางครั้งค่านู่นค่านี่มันก็ต้อง
เยอะ
บ้างใช่พี่เราก็เลือกวัดที่แบบเราชอบจริงแล้วแบบมันถูกจริตกับเราจริงๆพี่
พี่ถามหน่อยทำไมต้องเป็นพระอาจารย์เลี้ยงแล้วทุกวันนี้คือท่านดังด้วยดังมากด้วย
คือผมชอบ feel พระแบบเนี้ย
ก็คือธรรมชาติของท่านแบบเป็นแบบนี้
ท่านใช่ผมชอบธรรมชาติเรามีอะไรคุยได้เลยเล่นได้สนุกสนานผมว่าสนุกแต่บางครั้งมันก็จะมีพระแบบอีกสายหนึ่งก็จะปฏิบัติก็ปฏิบัติไปพี่
เราชอบที่เขาเรียกอะไรเสพเราถ้าจะเรียนรู้กับท่านในแบบนี้
ครับพี่
ท่านสอนอะไรแท็กบ้าง
ถามว่าสอนอะไรผมก็แหกตลอดอะพี่มัน
มีไหมเขาบอกว่าเฮ้ยแท็กห้ามแบบนี้นะเราเนี่ยมีไหม
ไม่พี่
ไม่มี
ไม่มีแบบแท็กห้ามนู่นห้ามนี่ก็คือแล้วแต่ตัวเองเลยแต่เรารู้ไงพี่เราควรทำแบบไหนหรือไม่ทำแบบไหนครับพี่
แทค ภรัณยูผมเห็นผมเข้ามาที่ออฟฟิศคุณเนี่ยตอนนี้เป็นร้านสักผมเข้ามาเสร็จปั๊บผมเห็นพระพิฆเนศผมเห็นพ่อแก่ผมเห็นท้าวเวสสุวรรณคุณศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ศรัทธาพี่
ผมก็ศรัทธา
เพราะว่าไม่เชื่อแต่ลบหลู่พี่พระเนี่ยแน่นอนว่ามีหลายพระหลายองค์หลายธงหลายเทพแต่จะมีพระไม่กี่องค์อะที่ถูกโฉลกกับเราผมว่ามีพระพิฆเนศมีพ่อแก่มีท้าวเวสอะไรอย่างเงี้ยพี่ครับผม
เอาที่ผมขอถามอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่
แล้วแต่เลย
อย่างผมสายดิจิตอลเราอยู่แกรมมี่ RS มาคือเราแสงสีไอจะบอกให้ไปเชื่อเรื่องแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้ตอนสมัยวัยรุ่นอ้าว
ยาก
วัยรุ่นอ่ะเอาตรงพี่ขับรถไปกับไอ้นั่นเน็กเห็นพระพรหมอ่ะมือจะเยอะไปไหนอะเราอ่ะปากหมาด่าพระด้วยของเราเราก็ไม่เชื่อ
คือผมเป็นคนที่เป็นคนชอบลองพี่ใครเจ๋งใครแน่ๆใครแม่นใครอิทธิฤทธิ์ไอ้กูไปหมด
แทค ภรัณยูชอบลองของ
ผมชอบลองเพราะอะไรมันของจริงป่าวะพี่เข้าใจปะ
ขอสักแบบวีรกรรมได้ไหมสมัยก่อน
อย่างหลวงพี่เลี้ยงก็ได้ หลวงพี่เลี้ยงถามเลยไอ้เนี่ยมันเขาเรียกอะไรเข็มวิ่งหลวงพี่ลองมาใส่ผมดิมันจะวิ่งไปไหนวะเขายัดใส่ ปกติเวลายัดเข็มอะไรมันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ยัดตรงไหนก็ต้องอยู่ตรงนั้นเหมือนตะกรุด
เหี้ยลั่นมานี่พี่วิ่งมานี่อยู่ดีปั๊บไอ้วิ่งมานี่กูเห็นเลยเป็นเข็ม
จากฝั่งตรงนี้
ฝั่งนี้ไอ้วิ่งมาตรงนี้
ซึ่งผมบอกก่อนนะแท็กเขาเป็นคนไม่จำเป็นต้องมาพูดแบบโกหกหรือว่าอวย
ใช่
มาโผล่ตรงนี้
มาโผล่ตรงนี้ไอ้มาโผล่ได้ไงวะเพราะปกติเวลาเราฝังเหล็กไหลผมเคยฝังเหล็กไหล ฝังตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
ฝังเหล็กไหลคล้ายๆเป็นโลหะเหมือนตะกรุด
ใช่
ฝังตรงไหนก็จะอยู่ตรงนั้นนะฮะ
นี่อยู่ตรงนั้น
นี่ตรงนี้นะฮะ
ใช่ใช่จะไม่ไปไหนใช่พี่
แต่ประสบการณ์ครั้งหนึ่งคือ
เข็มเนี่ยวิ่งมาอย่างนี้พี่กูถามว่าวิทยาศาสตร์ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ไอ้เลือดกูจะ สูบฉีดมาตรงนี้ได้ไหมถามว่าได้ไหมได้แต่อย่าลืมนะมันต้องผ่านอะไรเยอะแยะเลยตรงเนี้ย
เส้นเลือดนิดเดียวนะ
เส้นเลือดนิดเดียวแล้วก็ผ่านคอกูผ่านไอ้อ้าวเฮียมาตรงนี้ได้ไงวะ
อันนี้คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่สนุกดีพี่
แล้วคุณเคยแบบลองดีสมัยก่อนตอนคุณหนุ่มๆไหมคุณไปลองดีที่ไหนแล้วแบบ
ผมเคยทำรายการคนอวดผี
คุณครั้งหนึ่งแท็ค ภรัณยูเคยทำรายการคนอวดผีเราจำได้
ท้าผีกับคุณเจนผมไปหมดพี่บ้านผีอะไรที่เนี้ยน่ะผมไปมาหมดแล้วทั่วประเทศ
production แม่งติดกล้องทั่วเลย
ใช่พี่ผมไปหมดแล้วผมก็บางครั้งอะถ้าอยากเงินก็ออกมาเลยอะไรเอ้ยบางคนเห็นบางคนว่าผมทำงาน 7-8 ปีผมไม่เคยเจอผีเลยนะพี่
แท็กไปที่แบบบ้านแบบมีคนผูกคอตายหาอะไรอย่างงี้แท็กพูดว่าไง
เป็นคงเป็นข่าวพี่อ่ะถ้าผมไม่จริงอะออกมาเลยบางครั้งผมพูดเองพี่ผมทำงาน 7-8 ปีไม่เคยเจอผีในชีวิต
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
ตัวเป็นๆออกมาเฮ้ย ไม่มี
ไม่เคยเจอผีไม่เคยฝันไม่เคยเลยพี่แต่ว่าคนอื่นมองเห็นยังไงผมไม่รู้แต่ในส่วนตัวผมผมไม่เคยเห็นเจอผีใช่พี่ผมถึงบอกไม่ได้ว่าผีหน้าตาเป็นยังไงครับพี่
เห็นบอกเห็นไม่เห็นก็บอกไม่เห็น
ก็อาจถ้าสมมุติว่าขนลุกมันมีอยู่แล้วขนลุกอะไรมันมีอยู่แล้วปกติแล้วพี่ผมจะมองวิทยาศาสตร์เหมือนเวลานอนเฉยๆเงี้ยแล้วอยู่ดังไม้ลั่นแก๊กก๊กแก๊กก๊กอะไรเงี้ยมันพี่เคยๆแก๊กแก๊กไอ้ไม้ลั่นไอ้เวลาโดนอกงอากาศแค่นั้นน่ะแต่ว่าเวลาไปไหนเนี่ยไม่ใช่เราก็ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางเรื่องปกติพี่ปุ๊บแต่เราก็ไม่เคยเจอ
เป็นไปนอนที่ต่าง มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นในชีวิตเราไหมมีไหมเรื่องที่แบบเฮ้ยไม่น่าเกิดแม่งแปลกๆถ้าไม่ใช่ผีนะไม่นับผีนะ
เรื่องปาฏิหาริย์พี่ในชีวิตผมไม่ค่อยมีเรื่องปาฏิหาริย์ซึ่งแบบเซอร์ไพรส์อะไรผมไม่
ที่คุณซิ่งซิ่งแล้วมีหวิดหวิดอย่างเงี้ย
ผมเป็นคนที่ถึงขับรถฮาร์เลย์จริงแต่ขับเท่พี่
โอ้ ขับเอาเท่
เท่ จะไม่มาฟืดฟาดฟืดฟาดเพราะอะไรรู้ป่ะ ฟืดฟาดฟืดฟาดอะเวลาคนถ่ายมันไม่ทันพี่เราเน้นถ่าย act พี่
เ
วลาขับรถหรูๆแพงๆผมไม่แบบ ไม่ art เท่ๆคนขับรถลง TikTok เล่นพี่ ให้มันดูเท่ๆดูจิ๊กโก๋ให้มันดูช้าๆเท่ๆไม่งั้นขับเร็วคนขับ
ไม่มีประโยชน์ไอ้เหี้ยไม่ได้อวดรถ
ใช่มึงต้องขับเท่ๆขับจิ๊กโก๋เท่ๆไม่ต้องเร็วมากไอ้เหี้ย
ดังนั้นเรื่องอุบัติเหตุไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้
ไม่มีอยู่แล้วผมไม่มีเรื่องอุบัติเหตุเลยตั้งแต่ขี่มอเตอร์ไซค์มาหา search ใน Google นี่ได้เลย
มีบางอย่างที่พี่รู้สึกกับแท็กคือมันมีเมตตามหานิยมสำหรับพี่นะคืออยู่ใกล้เองไม่รู้ด้วยเพราะอะไรนะเมตตานิยมไม่ได้หมายถึงมีของหรือมีอะไรอย่างเงี้ยนะมันรู้สึกอยู่กับเองแล้วเองเป็นคน nice guy อ่ะเป็นคนที่ friendly เป็นคนเมตตามหานิยมของเรา
อย่าพูดถึงเมตตาพี่ไอ้เรื่องเมตตาที่ไอ้ที่เขาโค้ชลงมา กูโดนมาหมดแล้วนะ
ลงมาหมดแล้ว
แต่หน้าทองอาบน้ำมนต์ สักลายมือ
นี่คือหมดมาหมดแล้ว
ขอโทษนะโดนมาหมดแล้ว ใส่นู่นใส่นี่
นี่คือลองเพราะอยากรู้
อยากรู้กับตัวเองว่าเป็นยังไงอยากรู้อยากลองอยากรู้อย่างนี้ถามว่าทุกอย่างพี่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่กับตัวเราคุณจะสักเมตตามหานิยมแต่คุณไปทำเหี้ยกับคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่เมตตาคุณนะถูกต้องไหมพี่คุณจะสักนู่นทำมาหากินแต่คุณนั่งอยู่เฉยๆนั่งรอโอกาสมันเงินก็ไม่เข้า
ไม่ทำมาหาแดก
ใช่ทุกวันนี้ผมมีแล้วสักนี่ผมทำกางเกงในของผมด้วย เป็นกางเกงในแท็กคอแมน
นี่ขนาดคุณครับทุกวันนี้คุณมีรายได้จากวงการบันเทิงคุณมีร้านสักคุณยังทำเกงในขาย
ใช่พี่
โอ้โห
แท็กคอแมน
แท็กคอแมน
แท็กคอแมนพี่
มีกี่สีฮะ
มีสองสีครับพี่เป็นสีธรรมดากับสีใส่รุ้งครับพี่
ผู้ชายใส่เลยเนี่ยคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ไข่อยู่แล้ว
โอ้โห
อันนี้มันดียังไงกางเกงในนี่มันจะดีกว่าผมซื้อยี่ห้ออื่น
มันมี story ผมเนี่ยเป็นคนที่ไปต่างประเทศหรือไปไหนชอบซื้อกางเกงในทุกประเทศแล้วโรคจิตอย่างเวลาไปห้างไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแผนกผู้หญิงหรืออะไรชอบไปจับกางเกงใน
แท็ก
ถู
ชอบกางเกงในผู้หญิงด้วย
คือเราอยากรู้ว่าเนื้อผ้าเป็นยังไงพี่ทำไมผู้หญิงถึงใส่ยี่ห้อนี้วะใส่แล้วมันดียังไงวะแล้วทำไมผู้ชายใส่ผมจับมาหมดเอาขอโทษนะพี่บางครั้งกางเกงในเยี่ยมาลูบหน้า
อยากรู้ถึงสัมผัส
ใช่เพราะอย่าลืมนะเราเนี่ยใส่กางเกงในอ่ะแต่เราไม่เคยเป็นนอนตรงนี้นะคนที่นอนคือผู้หญิงที่มาอยู่กับเรานะต้องมาสัมผัสเรานะ
โหยกูไม่เคยคิดมาก่อนเลยอ่ะ เฮ้ยแท็กทำไมมึงคิดในมุมผู้หญิงวะ
แล้วพี่
ผู้หญิงไม่เขาไม่นอนตรงอย่างเดียวนะ
เขาต้องนอน
บางทีเขามานอนตรงด้วย
ใช่พี่
เออว่าเฮ้ยจริง
ใช่ไหม
ไม่เคยคิดเลย
ผมเนี่ยเลยอยากรู้ว่าเฮ้ยกางเกงในเนี่ยมันจะดีกับเราด้วยและดีกับผู้หญิงด้วยยังไง มันนุ่มไหมกางเกงในคือผม support ตั้งแต่หัวจนเท้าที่มันกางเกงที่คอย support ที่แบบไม่ให้มีกลิ่นไข่เหม็นพี่
เพราะผู้ชายเราเนี่ยเอาตรง
มันจะมีขนหมอยขนนี่อะไรมันมีพี่แต่ว่า
อับอับอะ
กางเกงในแต่ของผมเนี่ยคอย support ไข่คอย support กลิ่นไม่ให้ออกมาพี่ผมเรียกว่ากางเกงในไข่หอม
กางเกงในไข่หอมแบรนด์ของคุณชื่อ
ใช่ แทคคอแมน
แท็คเคิลแมนนะครับตอนนี้ออก2สี
ใช่พี่ สองสีอยู่
เร็วๆนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาแตกแน่นอน นี่ออกมานานยังพี่แท็ก
โอ้ยประมาณขายได้ประมาณ10 15 วันเองครับพี่ค่อยๆเพิ่งขายพี่
เพิ่งขายเองใช่ไหมโอเคเฮ้ยอันนี้ขออนุญาตนะขออุดหนุนด้วยอันนี้อุดหนุนจริงนะอุดหนุนจริงไม่ได้มาตอแหลนะมีไซส์พี่ยุงฮะ XL
ได้ ได้พี่ มีไซส์ M L XL แล้วก็ XXL แล้วเดี๋ยวอนาคตจะมีแบบ 2X 3X 4X 5คือกางเกงในผมเนี่ยต้องบอกพี่ยูก่อนว่า
อันนี้ไม่ได้มีการเตรียมนะผมไม่รู้มาก่อนนะไม่มีเตรียมนะ
กางเกงในคือผู้ชายทุกคนใส่ได้หมดใครๆก็ใส่ได้ทำไมถึงพูดคำนี้ปกติเราเห็นไอ้ผู้ชายแม่งเท่มีซิกพงซิกแพคใส่ไอ้คนไทยไม่ถึง 90% มีอย่างนั้นกางเกงในมึงจะให้คนนี้ใส่ยังไม่ได้ทุกคนต้องใส่ได้อ้วนผอมบางทุกคนต้องใส่กางเกงในผมได้ผมใช้คำพูดนี้แล้วแน่นอนว่าพรีเซนเตอร์ผมบอกเลยพี่ยูไม่ใช่
พรีเซนเตอร์ต้องซิกแพคแน่นอนพรีเซนเตอร์เนี่ยมันต้องแบบทรงแบบนี้
ทรงเท่ๆฮะ
แล้วเอาขอบขึ้นมา ในชีวิตจริงกูไม่มีดูฮะ
นี่ดูพรีเซนเตอร์ผมเป็นแบบนี้
<laughs> นี่คือ
ผู้ชายทุกคนต้องใส่ได้
เอาความจริงมาพูดกัน
เอาเราเน้นความจริงมาพูดกันพี่ทุกคนต้องใส่ได้ ไม่ว่าคุณจะผอมไม่ว่าคุณจะอ้วนทุกคนต้องใส่ได้หมดพี่ คุณจะเป็นใครทุกคนต้องใส่ได้ครับผม
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตซื้อกางเกงในพี่แท็กสั่งจริงนะครับออกสองสีฮะผมสั่งจริงนะผมสั่งจริงนะครับ
ออกสองทีครับพี่โอ้ยขอบคุณมากพี่
ผมขออนุญาตใส่แล้วจะดูว่าถ้าเมียผมรู้สึกดีเดี๋ยวผมจะรีวิวให้
นุ่มนุ่มจริงๆ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่ย้อนเรื่องมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงไม่ทำมาหาแดกห้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีประโยชน์
ครับได้สิ โอ้โหจะให้ห้อยพระเป็น10 ล้านไปขอพี่โทนบางแคห้อยมันก็ไม่ได้ดังไม่มีประโยชน์พี่
ไม่มีประโยชน์ เมตตามหานิยมถ้ามึงปากหมาถ้ามึงส้นอยู่กับคนอื่นมึงยังเกลียดคนอื่นเลยยังด่าทอคนอื่น
ใช่ ถูกก็ไม่มีพี่ใช่ครับพี่
เมตตามหานิยมไม่มีประโยชน์ นี่คือเรื่องจริงที่
นี่คือเรื่องจริงที่ผมบอกเลยผมว่าทุกคนก็รู้ครับผม
ขอบคุณแท็ค ภรัณยูมาก
ผมต้องขอบคุณพี่มากกว่าที่มารายการผม
เฮ้ย พี่ขอบคุณวันนั้นน่ะที่แท็กมาอยู่ใต้เม้นต์แล้วแท็กมาช่วยบริจาคคนแท็ก เอาตรงนะแท็กเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนพี่ได้ยินชื่อเสียงแท็กจากฝั่ง RS ไม่เคยคิดว่าแท็กจะเป็นคนใจบุญ
โอ้พี่
ไม่เคยคิดว่าแท็กจะมาร่วมสร้างห้องน้ำ
โอ้พี่ผมก็ติดตามพี่ให้พี่เป็นคนที่แบบไป คอยช่วยเหลือทุกคนหลายคนนะไม่ใช่ ไม่ใช่จะคนสองคนพี่ผมตามพี่ดูอยู่เงี้ย
เคยเห็นใช่ไหม
เคยเห็นนู่นเห็นนี่นู่นไปช่วยคุณยายไปนู่นไปนี่ไปช่วยเด็กคนนู้นไปช่วยผมดูอยู่พี่ผมชอบนะ
ขอบคุณมาก
ยินดีพี่วันนี้ผมยินดี
ขอบคุณมาก ที่ให้เกียรติวันนี้พี่คิดว่าแท็กต้องเอาตรงนะแท็กต้องคิวเยอะแท็กต้องไม่ให้เกียรติเราเป็นรายการ
โอ้ต้องขอบคุณมาก
no name เล็กๆขอบคุณมาก
โอ้พี่ เมื่อก่อนผมก็ไม่มีผมก็ no name ไปเรื่อยเอาตรงๆ YouTube เนี่ยผมก็ทำผมก็ขอเขาเหมือนกัน
ทุกวันนี้ขนาดแท็ค ภรัณยูคุณเป็นดาราจริงๆแล้วคุณไม่ต้องมีช่อง channel คุณออกช่อง7 3 5 7 9ก็พอได้หมดเลยคุณต้องทำ
ครับ
channel คุณตัวเองเลย
ใช่ผมชอบอยากทำให้มันสนุกสนานพี่ช่องผมเนี่ยเป็นช่องรายการแท็กมาแล้วจ้ะก็จะมีแบบวาไรตี้ครบรสเหมือนทุกคนเรื่องรถเรื่องอะไรเงี้ยพี่เรื่
พี่แต่พี่เห็นที่เป็นรายการที่พี่ชอบดูมากที่พี่
องผู้หญิง
feed ผ่านมา
เรื่องผู้หญิง
เราจะคุยกับเป็นแบบเน็ตไอดอลแล้วก็แบบ appeal สูงๆนี่คือทำมาสนอง
ใช่พี่
entertain พี่น้อง
ต้องน้องให้นั้น
เหมือน FC ขาหื่นของไอ้นิกกี้เป็น feel อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แต่ผมโชคดีอย่างเวลาผมสัมภาษณ์อะไรไปผมจะไม่ได้คอยโดนดราม่าพี่สังเกตป่ะ
เอ้ยแปลกมากแปลกมากนะแท็กเนี่ยเป็นคนที่สัมภาษณ์แล้วไม่ดูหยาบและไม่ดูลามก หรือเพราะว่าภาพลักษณ์มันลามกมาแต่ต้นแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันลามกอีกแล้วอ่ะ
คือผมอาจจะมีคำสร้อยคำอะไรแต่ไอ้ที่ดูแล้วผมไม่รู้เป็นดูแล้วเพลินหนูใส่กางเกงในมาไหมลูก <laughs> อะไรเงี้ย
เชื่อไหมถ้าอันนี้ออกจากปากบางคน
โดนนะ
ไอ้โดนทัวร์ลงนะมึงคุณมีสิทธิ์อะไรไปบูลลี่ไปนี่
ใช่
คือเขาเรียกไม่ให้เกียรติละเมิดสิทธิผู้หญิงแต่คุณ
ใช่ หนูลูกหนูใส่กางเกงในอะไรมาลูกวันนี้ <laughs> อะไรเงี้ย
เนี่ยทำไมโลกนี้มันไม่ยุติธรรมวะแท็กทำไมมึงมีพาสปอร์ตกับเรื่องแบบนี้วะ
ใช่พี่ผมถึงบอกไงพี่ผมถึงไม่ค่อยทำผลิตภัณฑ์อะไรที่มันใต้สะดือพี่เหมือนเราตั้งแต่ต้นสมัยก่อน เรามาม่านรูดยังไงเราก็ต้อง feel แบบนั้นแต่เราแค่อัปเกรดมันมาเฉยๆเพราะผมบอกแล้วเวลาทำอะไรทำกินขี้ปี้นอนเสื้อผ้ามันได้พี่กินเรากินทุกวันพี่กินนู่นกินนี่กับคงกับข้าวมีวันไหนทุกคนไม่มีกินหรอกเกี่ยวกับการเอากันนะไอ้ทำไมสิเกี่ยวกับการถ่ายทุกสิ่งทุกคนต้องถ่ายนอนผลิตภัณฑ์นอนเสื้อผ้า ปัจจัยห้านั้นโลดครับพี่
คำถามสุดท้ายเลยผมอยากถามแทค ภรัณยูแทค ภรัณยูน่าจะผ่านเซ็กส์นะครับโอเคมาแล้วนับไม่ถ้วนพี่เองก็เหมือนกันเอาว่านิ้วตีนนิ้วมานับไม่พอในชีวิตนี้ลืมไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ความสุขของคุณอะไรวะเมื่อก่อนเนี่ยเซ็กน่าจะเป็นการความสุขวันนี้นอกจากเซ็กอะไรวะ
อันดับหนึ่ง ลูกพี่
โอ้ย
คนเดียวเลย
หล่อเลยมึงเนี่ย
คนเดียวเลยอันนี้ไม่ได้สร้างภาพเลยพี่คนเดียวเลยความสุขของผม
จริงเหรอ นี่สอนพี่ด้วยนะแท็ก
ความสุขของผมคือลูกพี่ผมเข้าใจเลยว่าถ้าสมมติผมเคยพูดว่าเราสามารถตายแทนลูกได้ไอ้กูจะตายแทนลูกได้ไงชีวิตกูก็มีค่าแต่พอมีลูกมึงเอาชีวิตกูไปเลยแล้วแลกกับเขา
มันคิดแบบนี้ได้วะ
ใช่พี่
คนเราตรงนะมนุษย์เราเนี่ยมันเห็นแก่ตัวมากนะเว้ย
ใช่พี่
มนุษย์เราเนี่ยไอ้สด
บาปไปสัตว์คนเราเหมือนพี่คนเราจะตายเพื่อคนอื่นได้เหรอ
เอาตรงนะมี
ขนาดพ่อกูยังไม่ตายให้เลยสัตว์
จริงเอาความเป็นจริงนะสมมติมีน้ำอยู่2ขวดสมมตินะบ้าโลกแม่งจะกำลังจะแตกมีน้ำอยู่แก้วเดียวกับพ่อเรากับแม่เราหรือกับเรามนุษย์เรายังจะแดกเองเลย
ใช่เพราะผมบอกในชีวิตอะสมมติ มีเหมือนที่พี่บอกพ่ออยู่แม่นะสักวันก็ตายให้ผมมีชีวิตอยู่เอาแบบ
อะไรเหี้ยอะไรนะนี่คือความเหี้ยของมนุษย์
สักวันพ่อแม่ก็ต้องตายแล้วให้ผม
ให้เรารอดเถอะ
แต่พอมีลูกผมว่าเชื่อทุกคนพ่อแม่ทุกคนให้ลูกรอดเดี๋ยวกูตายเหมือนถ้าสมมติกูมีอยู่หน้าผาแล้วกูจับลูกกับจับพ่อผมปล่อยพ่อนะใครจะมองเดลูคุณได้กูเอาลูกขึ้นมาก่อน
นี่คือวันนี้ณวันนี้ของแทค ภรัณยู
ใช่
นี่คือชั่วโมงคุณภาพจับมือหน่อยขอบคุณมาก
เดี๋ยวกูถามอะไรคือคุณภาพ
ไอ้คือชั่วโมงคุณภาพสำหรับผมคือ คุณเชื่อว่าหลายคนอาจจะคิดว่าไอ้นี่มาสัมภาษณ์เรื่องอะไรนะเฮ้ยแท็กแม่งซ่อนอยู่ในเรื่องที่ดีในดีมีร้ายในร้ายมีดีเสมอโลกนี้แม่งไม่มีใครสมบูรณ์แบบ
ใช่ครับ
ขอบคุณแท็กมากขอบคุณแท็กมาก
ยุ่งขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะ
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า